งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์เลือกก่อนแล้วเราไปดูกันว่าอาจารย์เคาะคันไหนรัดพอ
คอได้ไหมครับ คอขนุน
โอเคคันที่อาจารย์ชอบคือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อาจารย์คิดว่าราคาเหมาะสมกับสภาพไหมคะ
ก็ขอกันง่ายๆเลยแมนๆขอเป็นสักสามสามเก้าได้ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะในระบบมันฟ้องว่าคันนี้จริงติดจองด้วย สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสกันอีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ที่เราจะต้องเจอกันที่นี่นะคะ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะและอย่าลืมนะคะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะใกล้ปีใหม่แล้วเรามีกิจกรรมร่วมสนุกกันมากมายเลยค่ะเพื่อลุ้นรับของรางวัลกันนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามเลยค่ะแล้วก็มาดูกันนะคะวันนี้ว่าจะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างสำหรับคลิปนี้ค่ะไปดูกันนะคะมีลูกค้านะคะเข้ามานะแต่เข้ามาเป็นสามีภรรยานะคะสามีก็ดูรถอยู่มุมนี้ภรรยาก็คุยกับเซลล์อยู่มุมนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเข้ามาทำอะไรที่โชว์รูมเราค่ะไปค่ะ พี่พี่อยู่ในรถหรือเปล่าอ้าวไม่อยู่ นู่นอยู่มุมนู้นไปไปไปอยู่มุมนู้นเดี๋ยวเราตามไปพี่เขาดูจากคันนี้แล้วก็มุดไปคันนู้นอย่างเร็วมากอ๋อพี่เขามาดูโตโยต้าวีออสนะคะต้องบอกก่อนว่าที่สาขานี้เรามีกันไม่ใช่น้อยๆนะคะมีครบทุกสีบอลดำ ขาวแดงเทามีหมดเลยค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะพี่พี่บอกว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันคือไมค์ค่ะพี่ขออนุญาตชาร์จเลยสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหนคะพี่โทษทีค่ะ
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีเลยแล้วรู้จักช่องคุณนายรัตน์ได้ยังไงคะ
ครับ
carsx ของเรา
search ในเพจ Facebook ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมาว่าเอ้ยรถราคาน่าสนใจ
ราคาน่าสนใจ
ครับ
อ๋อราคาน่าสนใจอย่างเดียวเหรอคะพี่แล้วอย่างอื่นไม่น่าสนใจ
ก็ไม่รู้ก็คือสมัยนี้เราต้องเราต้องดูด้วยตาตัวเองไง
อ๋อไม่รู้แต่ว่าค่ะ อ๋อ ก็เลยมาจากปทุมเลย
คือ ใช่มาจากปทุม
มาตั้งแต่กี่โมงครับพี่ว่าเห็นพี่
มาถึงนี่แปดโมง
โอ้และขณะนี้เวลาเกือบ
สิบเอ็ดโมงแล้วครับจะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
อ๋อจะจะเที่ยงแล้วใช่ไหมจริงใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมขอดูดิครับผมก็ต้องดูผม
อ๋อพี่ก็เลยดูไปเรื่อยๆทุกๆคันที่มีอยู่ที่นี่เลยเพราะที่นี่
ใช่ครับ ที่เราสนใจเราอยากดู Vios เราก็มาดู Vios เราก็มันมีหลายคันอ่ะ
ก็เปิดทุกคันเลยอ่าใช่
ก็เลยขอน้องว่าขอสตาร์ทบางคันครับ
นี่ โทษนะคะพี่ชื่อพี่
กุ๊กครับ
พี่กุ๊กแล้วพี่กุ๊กดูกี่คันแล้วตั้งแต่แปดโมงจนถึงเที่ยงตอนเนี้ย
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณเจ็ดแปดคันได้ไหมครับ
เจ็ดแปดคันแล้วมีในใจยังคะ
มีนะครับ
มีแล้วด้วยแต่ก็ดูไปก่อน
ก็เราก็ต้องดูอ่ะของของเราจะซื้อของทั้งทีเนาะไม่ใช่เงินสองร้อยบาทสามร้อยบาท
ย่อหน่อยพี่กุ๊ก อืม
เราซื้อที่สามแสนกว่าบาทเราก็เอ้ยมันจะได้ของดีดิ
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะพี่ถูกต้อง
ไม่งั้นเราจะเสียเงินทำไมอ่ะ
อ่าแล้วพี่ดูจากในเพจแล้วเนี่ยเห็นจุดเด่นอะไรเพราะว่าเชื่อว่าพี่ก็ไถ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 ก็ต้องดูหลายที่
แค่ภายนอก
อ่า
ก็โอเคแล้วโปรโมชั่นดีที่ทางร้านรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีนะ
ดู อืม อ่า
เฮ้ยห้าปีมันไม่เหมือนกับที่อื่นแต่ราคาก็เหมือนที่อื่นเอ้ยแค่นี้แหละเราก็เอ้ยมันเป็นตัวเลือกของผืมมันเป็น option เลือกของผมเอ้ย
ค่ะ นี่ อ ม
เราก็ต้องขอดูหน่อยนึงว่าคืออะไรยอมขับรถข้ามกรุงเทพมาเลย
เออ เอาใช่ใช่ใช่แบบประทับใจมากเพราะว่าพี่เข้ามาจากปทุมแล้วมาถึงที่นี่แปดโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆคือตั้งใจสุดๆเลยแล้วก็ดูที่อื่นแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ไปมาที่นี่ก่อนเลย
อยากมาดู สารภาพตรงๆก็คือแถวๆบ้านแต่มันก็แบบมันก็เป็นตัวเลือกที่โอเคนะ
อ๋อ ค่ะ
ราคาอาจจะแรงกว่าที่ด้วย
แรงกว่านี้ด้วยไม่มีการรับประกันด้วย
แล้วก็ มีครับอาจจะน้อยกว่า
อ๋อมีด้วยมีด้วยอ๋อแต่การรับประกันมีแต่น้อยกว่าแต่อืม
ใช่เราก็อยากเลือกตัวเลือกของเราที่ดีๆเนาะ
เห็นด้วยค่ะพี่
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราให้พี่กุ๊กดูให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสุดท้ายพี่กุ๊กเลือกคันไหนตอนนี้มาดูเจ็ดคันละอันนี้คือคันที่เจ็ดหรือเปล่าคะ
อันนี้คือคันแรกๆครับคันที่สองสาม
อ๋ออ๋อดูหนึ่งไปเจ็ดแล้วกลับมาดูหนึ่งอีก
แล้วมาเลือกก่อนว่าคันไหนดี
โอ้สุดยอดเลยพี่กุ๊กเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะอิสระให้ลูกค้าดูให้เต็มที่เลยพี่ดูให้พอใจถ้าจะทดลองขับพี่กุ๊กขอบัตรประชาชนใบเดียวนะคะสแกนปุ๊บทดลองขับได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราให้เวลาพี่กุ๊กเลือกสรรนิดนึงโอเคไหมพี่กุ๊กเชิญเลยค่ะอ่าเดี๋ยวรัดรอขอบคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ
เป็นไงคะพี่กุ๊กอันนี้จากคันโน้นกับมาคันนี้เนี่ยอยู่ใกล้กันคันนี้เป็นไงบ้างเออลองถามพี่กุ๊กนะว่ามาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเนี่ยพี่กุ๊กดูอะไรบ้างของรถ
ดูหัวน็อตก่อนอย่างแรกดูน็อตคันหน้า
อ๋อดูหัวน็อตอ่าเพื่อนๆ อ่าหัวน็อตอ่ะอย่างหัวน็อตคันนี้เป็นไงคะ
เดิมๆเลยครับ
ไม่ธรรมดานะคนปทุมเออเอาเอาไปช่วย
ตกใจ
ตกใจเลยพี่กุ๊กปกติเล่นรถยูทอย่างเดียวป่ะ
เออ เปล่าครับปกติกับ Fortuner
ซื้อป้ายแดง
ครับ
แล้วทำไมถึงมีความรู้รถยูทอะคะคนที่ดูแบบพูดว่าหัวน็อตเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่มีความรู้ไง
ก็ศึกษาตามข้อมูลปกติที่เราเราก็เป็นคนชอบรถเราศึกษาเออเฮ้ยตัวเราดูรถดูยังไงอะไรยังไง
อืม
ส่วนใหญ่จะมีเพื่อนมีน้องที่ชอบมาชวนว่าเฮ้ยพี่ไปดูรถให้ผมหน่อยอ่าไปไปไปดูกัน
โอ้โหแสดงว่าเขามั่นใจในตัวพี่ว่าพี่ดูรถได้ด้วย
ก็ระดับหนึ่งแต่เราไม่ได้แบบว่าเป็นน้องไม่ได้แบบว่าเป็น
อ๋อ
เป็นคนเก่งสำหรับการดูรถ
เก่งแล้วพี่เพราะคนที่ดูหัวน็อตนี่ไม่ธรรมดานะ อ่ะจริงๆแล้วสงสัยนิดนึงพี่กุ๊กซื้อเพิ่มหรือว่า
ซื้อเพิ่มครับ
แล้วทำไมถึงรอบนี้ถึงเลือกรถยูท
ปกติเราใช้งานใช้จากบ้านไปที่ทำงานแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปบ้านต่างจังหวัดซึ่งมันก็ค่อนข้างไกลก็ประมาณสามร้อยกว่าโลอะไรเงี้ยเราก็ขับแค่ทุกอาทิตย์เฮ้ยเราลองประหยัดดูเนาะเราก็หารถที่ในราคารถยุทธประมาณสามแสนนิดๆเครื่องเล็กๆไว้วิ่งในเมืองหนึ่งก็ประหยัดน้ำมันแล้วค่าครองชีพทุกวันนี้เราสูงมาก
อ่าค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราก็ต้องลดค่าใช้จ่ายเราลงแหละ
แสดงว่าพี่กุ๊กนะคะซื้อคันนี้เพิ่มปกติคือใช้แต่ป้ายแดงแต่เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับรถยูทมากเลยเพราะว่า
นิดนึงอย่าบอกหม้อเลย
ไม่นิดนึงไม่นิดนึงเพราะอะไรรู้ป่ะมีคนที่รู้จักเนี่ยหลายๆท่านให้พี่กุ๊กไปดูรถให้ใครที่จะทัชหรือว่าไว้ใจให้ใครคนหนึงไปดูรถให้นี่แสดงว่าเขาต้องมั่นใจว่าพี่กุ๊กดูรถได้อันนี้อันนี้สมมติฐานจากคุณนายรัตน์นะคะขนาดซื้อรถตัวเองยังดู เจ็ดแปด คันเลยอ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ใช้ความไว้ใจในการซื้อเลยก็คือดูอาจจะดูแบบรอบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่กุ๊กเนี่ยต้องดูจากประสบการณ์หลายคันไง
ความรู้ที่เราพอมีดูได้
อ่าใช่ใช่ใช่พี่กุ๊กขับไปโรงเรียนนี่คือกลับไปหาเด็กหรือว่าขับไปทำอะไรครับพี่เอ้ยเอ้ยอุ้ยตกใจเลย
อุ้ย ไปไป ไปส่งลูกแล้วก็ไปโรงเรียนที่ทำงานปกติ
พี่กุ๊กเป็นคุณครูเหรอคะ
ครับ
อุ้ยขออภัยค่ะพี่อ๋อเป็นคุณครูของโรงเรียนประถมมัธยมมหาลัย
อนุบาลประถมมัธยมครับ
อ๋อพี่กุ๊กเป็นคุณครูด้วยเป็นเป็นอาจารย์
ครับ
อ๋อ คิดว่าพี่กุ๊กทำธุรกิจส่วนตัวซะอีกค่ะโทษนะคะพี่กุ๊กเป็นคุณครูสอนวิชา
สักพักครับ อาของปัจจุบันน่ะก็คือจะอยู่สำนักงานของงานวิชาการ
ผู้ทรงคุณวุฒิ <laughs> เราเจอผู้ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วนะคะเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ภาควิชาการ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือช่วยดูงานวิชาการงานบุคคลกิจการนักเรียนฝ่ายปกครองเนี่ยดูแลเด็กอะไรเงี้ย
เป็นคุณครูฝ่ายปกครองค่ะตากล้องที่ผมยาวๆเตรียมไม้เรียวไว้นะคะอ่าผิดกฎอ๋อไม่ตีด้วยไม่ตีอ๋อ
ไม่ตีไม่ตีเราไม่ตีไม่ตี คุยกันให้รู้เรื่องด้วยเหตุและผลพอครับ
โอ้โห นี่นี่มาแล้วนะคะมาดอาจารย์เริ่มออกนะคะถามนิดนึงทำไมพี่พี่พี่กุ๊กถึงเลือกคันนู้นแล้วไม่เลือกคันนี้คันนี้มีจุดด้อยกว่าคันนู้นยังไง
หนึ่งคันนู้นไม่น้อย
อ่ะคันนู้นไม่น้อยกว่า
สองช่วงหน้าไม่มีไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ ไม่มีปัญหาคือไม่มีชนเลย
ไม่ได้รับประกันว่าไม่ชนเลยเล็กๆน้อยๆม้าศึกมันต้องมีบาดแผล
มีผัวยังจ๊ะมีผัวหรือยังเอ้ยมีผัวหรือยัง
ม้าศึกต้องมีบาดแผลโอ้โห มาแล้วค่ะอาจารย์เรา
ใช่ครับ ลักษณะดูใกล้ๆง่ายๆก็ประมาณนี้แล้วก็ช่วงรอยอาร์ครอยอะไรก็ไม่มีปัญหาก็โอ๊ยโอเค
อืม นี่ ซิลเลอร์อะไรแบบนี้เออ
ครับ เขาไม่มีเขายังปกติอยู่
เออเนี่ยคันนี้จริงๆก็สวยเนาะ
ใช่ครับสวย
เออคันนี้ก็สวยแต่ว่าพี่อ่าอาจารย์แล้วกันขอเรียกอาจารย์อาจารย์กุ๊กก็ถูกใจคันนู้นแล้วแหละแต่ก็แอบดูอีกเหมือนชั่งใจก็ขอดูไปหน่อย
ตอนแรกจะหลายใจก็ไม่ได้
ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
นั่นแน่
มันมันก็ต้องดูไว้เฉยๆ
ถอยสองคันเลยไหมคะคันหนึ่งให้ตัวเองคันหนึ่งให้นักเรียน
ทางร้านต้องให้อะไรของดีผมบ้างนะ
นี่ต้องให้ของดีให้อะไรดีล่ะอาจารย์
ส่วนลดพิเศษให้ผมบ้างไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรามอบบัตรน้ำมันอ่าให้กลับไปประชุม
อืมให้ให้ น้ำน้ำมัน ที่ร้านให้อยู่แล้วผมรู้
นั่น
เออลดพิเศษตั้งแบบว่าผมมาไกลเนาะ เพิ่มสักส่วนลดอีกสักหมื่นนึงอะไร
อา อาจารย์ตอนนี้อาจารย์กุ๊กจะกลายเป็นนักธุรกิจแล้ว
The Jericho.
เพิ่มอีกสักหมื่นนึงอะไรเงี้ยให้ให้น้องๆ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวให้อาจารย์เลือกก่อนแล้วเราไปดูกันว่าอาจารย์เคาะคันไหนรัดพอ
คอเลยไหมครับ ผมเอาขนุน
คันนู้นแล้วใช่ไหม
ครับ
คันนู้นแล้วด้วย
เดี๋ยวเอกสารแป๊บหนึ่งจัดการให้
นี่เอกสารมาพร้อมด้วย
ครับ
ทำฟาสไปเลยไหมอาจารย์
ได้เลยครับพร้อมจบเลยแต่รถสวยจริงครับคุณรัฐสวยมาก
มี เออ โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวยจนแบบว่า สวยจนแบบเฮ้ย สารภาพก่อนผมมีนัดหลายที่มากวันนี้ไม่ไปละถึงขั้นตกใจนะเขามาเฮ้ย มันมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะตัวเองใช้ Fortuner ก็เฮ้ยดูเดินดูไปดูเฮ้ยมี
ค่ะ
Fortuner ด้วยเราก็เดินไปดูรถใหม่มาก บอกเฮ้ย
อืมทำด้วยใจอาจารย์ทำด้วยใจจริงๆ
เดี๋ยวจะเอาฟอร์จูเนอร์ ถ้าเจอคนอย่างคุณรัฐแบบนี้สักครึ่งหนึ่งผมจะโอเคเลยเพราะที่นี่โปรโมชั่นดีที่สุดเกือบทุกเจ้าเลยนะ
อืม อืมขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณ
ในหน้าตลอดมาก็เลยเอ้ยเขามีสิ่งที่จูงใจสำหรับคนซื้อแต่พอเข้ามาจริงๆแล้วมันก็เฮ้ย ดีกว่านั้นอีกเหรอโอเคเราก็รู้สึกดีดีใจนะว่าเราเราคงจะเลือกไม่ผิด
อืม อันนี้อาจารย์สบายใจได้เลยค่ะเพราะว่ารถทุกคันคือคัดมาจากใจจริงๆก็ต้องบอกตั้งแต่พนักงานตั้งแต่แผนกจัดซื้อเลยว่าให้คัดสรรรถที่แบบมีคุณภาพแล้วก็พยายามสอนเขาว่าพยายามใช้ใจในการทำงานเพราะว่าการใช้ใจในทำงานเราจะเข้าใจคนที่มาซื้อลูกค้าหลายๆคนอาจจะแบบซื้อเงินสดมีกำลังแต่บางคนที่เขาซื้อผ่อนหรือซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเขาไม่มีเงินนะแต่เขามองว่าเขาไหวเท่าตรงนั้นดังนั้นอ่ะอย่าพยายามซื้อรถแล้วไปเป็นภาระเขาบางท่านเนี่ยเคยเห็นถ้าอาจารย์พอรู้แล้วอาจารย์อยู่ตรงเนี้ยซื้อรถแล้วหักซิมอ่ะ
ครับ
ภาษาเมื่อก่อนอาจารย์ทันอยู่แล้วแหละคือขายไปปุ๊บก็ทิ้งรถเลยให้กับเป็นภาระคนซื้อแล้วติดต่อไม่ได้เลยดังนั้นคือเราก็ถือว่าเป็นช่องทางเล็กๆที่แบบ เป็นสื่อให้กับให้กับคนคือเคยเจอไงอาจารย์คือแบบโอ้เขามาด้วยความลำบากเพราะว่าเคยเจอลูกค้าแบบซื้อรถแสนกว่าบาทเองอาจารย์กู้เงินแบงค์ผ่านด้วยนะคะเครดิตเขาไม่มีอะไรเลยใสๆซื้อรถแสนกว่าบาทเนี่ยเพื่ออะไรขับมอเตอร์ไซค์พาลูกไปเรียนสุดท้ายฝนตกหนักน้ำเข้ารถหลังคารั่วรถดับเรามีความรู้สึกว่าโหแม่งแบบเจอรถแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสถึงจุดหนึ่งก็อยากจะช่วย อันนี้ดราม่านิดนึงเนาะเพราะว่าเรื่องเล็กๆที่แบบจากใจพอดีอาจารย์พูดพูดมาปุ๊บว่าอาจารย์เข้ามาดูที่นี่แล้วอาจารย์ตกใจมากว่าแบบเปิดรถมาสวยทุกคันมีความรู้สึกประทับใจแบบเออแล้วก็เลยแบบเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่แบบพยายามทำรถที่แบบให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อาจารย์บอกว่าอุ้ยตายแล้วมาดามาดราม่าด้วยกันอ้าวไม่ใช่อ่ะกลับมากลับมาอาจารย์อ่ะไปอาจารย์เป็นฝ่ายปกครองที่ใจดีนะคะแต่คุณนายรัตน์ไม่เชื่อนะแอบไม่เชื่อนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่าอาจารย์จะต่อรองโหดขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันราคาคันที่อาจารย์เลือกนะคะราคา
ประทับใจครับประทับใจ
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ถูกไหมคะเซลล์เซลล์ได้แจ้งอาจารย์ราคานี้เนาะ
ยังครับเพราะว่าแค่ขออนุญาตเดินดูรถก่อน
อ๋อ
ว่าเรื่องราคาแล้วถ้าชอบคันนี้เราจะจิ้มว่าคันนี้เท่าไหร่
โอเคคันที่อาจารย์ชอบคือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อาจารย์คิดว่าราคาเหมาะสมกับสภาพไหมคะ
ราคาก็ได้ครับแต่ขอลดอีกนิดนึงแหมก็ผมก็มาไกลเนาะมาจากปทุมเลยก็ขอกันง่ายๆเลยแมนๆขอเป็นสักสามสามเก้าได้ไหม
ราคาก็ได้ สามสามเก้าค่ะเพื่อนๆอาจารย์ต่อทีเดียว สามหมื่น บาทลดราคา สามแสน อาจารย์ต่อ สามหมื่น เท่ากับว่าประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์รู้ไหมว่ารถตอนออกป้ายแดงคันนี้เนี่ยน่าจะเกือบเกือบเจ็ดแสนพอเป็นรถมือสองมันคุ้มเนาะอาจารย์ราคาห่างเกือบจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ว่าไหมคุ้มไหมเออ
ก็คุ้มครับราคาคุ้ม
คุ้มไหมถ้าไม่คุ้มอาจารย์ไม่มาจากปทุมแน่นอนแต่เดี๋ยวคุณนายขอดูราคานิดนึงนะคะขอดูต้นทุนตัวเองก่อนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะในระบบมันฟ้องว่าคันนี้จริงติดจองด้วยอาจารย์ถ้าคันนู้นไม่ได้มีคันสำรองปะ
รักเดียวใจเดียวครับ
ในใจฉันนั้นมีแค่เธอคนเดียว
พอบอกว่ามีเจ้าของรักเดียวใจเดียวทันทีอ๋อไม่จริงไม่จริงไม่จริงอาจารย์เขาบอกอยู่แล้วว่าอาจารย์ชอบคันนั้นตั้งแต่แรกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูก่อนว่าอีกเคสหนึ่งไฟแนนซ์ผ่านไหมอาจารย์เครียดเลย
เครียด
คุยกันตั้งนานนะอาจารย์กุ๊กจะได้กลับไปหรือเปล่าเนี่ยคันนั้นน่ะในระบบขึ้นว่าติดจองอ่ะเพื่อนๆโอเคงั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะเมื่อกี้นะคะจากที่เราอยู่มุมนู้นก็คือเราได้แจ้งกับอาจารย์ว่าคันที่อาจารย์เลือกเนี่ยหนึ่งในใจนะคะหนึ่งเดียวเนี่ยติดจองอยู่แอบไปทำการบ้างนิดนึงว่าลูกค้าที่ติดจองเนี่ยฐานะยังไงนะคะก็มาแจ้งผลอาจารย์ว่าฐานะของลูกค้าที่จองก่อนหน้านี้เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะคะในระบบมันฟ้องว่าคันนี้จริงติดจองด้วยอาจารย์ถ้าคันนู้นไม่ได้มีคันสำรองปะ
รักเดียวใจเดียวครับ
สถานะของลูกค้าที่จองก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ pending อยู่อาจจะติดเงื่อนไขบางตัวก็เลยยังไม่สามารถออกคันนี้ได้ดังนั้นคันนี้นะคะมีโอกาสที่จะเป็นรถของอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์เดี๋ยวจะต้องเช็คเครดิตด้วยถูกไหมคะเพราะอาจารย์จะจัดไฟแนนซ์แล้วก็อาจารย์มั่นใจนะคะเตรียมเอกสารไว้พร้อมแล้วคิดว่าจัดไฟแนนซ์จะทำแบบ รู้ผลภายในวันนี้เดี๋ยวนี้เลยด้วยถูกไหมอาจารย์ แต่เมื่อกี้นะคะเราก็ค้างกันอยู่นิดนึงว่าจะคุยเรื่องราคามาเปิดมาปุ๊บในระบบฟ้องขึ้นมาว่าติดจองเราก็เลยกลับมาคุยกันที่ราคาก่อนอ่ะคราวนี้นะคะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อาจารย์โอเคไหมถ้าโอเคเราไปทำสัญญากันได้เลยค่ะ
ติดคอครับ
อ่ะติด
ส่งฮอนคูไป
พอละ
ก็ มันก็ต้องมีขอบ้างแหละครับนิดนึงผมมาไกลเนาะก็รู้ว่านี่
นี่ไงอาจารย์น้ำมันเต็มถัง
ถึงบอกว่า อื
อืมดูสิ
ม ก็บอกแล้วอันนี้ผมเอาใจแลกใจขอสามสามเก้า
จากราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อาจารย์กุ๊กขอสามสามเก้าบวกลบคูณหารทางคณิตศาสตร์แล้ว สามหมื่น
ขอบคุณครับยินดีครับไป
อาจารย์ยัง
ทำสัญญาอ๋อยังเหรอ
สามหมื่นอาจารย์เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ๊ยลำบากใจจังเลยคือไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้นะให้ได้แต่ขายไม่ได้อาจารย์มาไกลนะคะแต่ว่าแบบอาจารย์น้ำมันไปกลับเนี่ยว่า สองพัน เอาอยู่นะถ้าเกิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยให้ค่าน้ำมันอาจารย์ สองพัน เหลือ สามหกเจ็ด อาจารย์รับได้ไหม
ไม่ต่อก็ได้
อาจารย์
ขอสามสี่เก้าฟิล์มใหม่
ฟิล์มใหม่
เพราะว่าอันนี้เห็นไหมใส่กิ๊กเลย
ใส่กิ๊กเลย
เดินมาแสงมาอุ้ยตายแล้วร้อนอะไรอย่างนี้
เอ่อยี่ห้ออะไรระบุไหมคะอาจารย์
ก็แล้วแต่ทางร้านแต่หลังร้านให้ผมของดีอยู่แล้วล่ะ
แน่นอนค่ะแน่นอนคือให้อาจารย์แบบอยู่ห้าปี ห้าหมื่น กิโลคู่กับรถไปเลยแหละงั้นอย่างนี้อาจารย์ขอมาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ขอฟิล์มทั้งคัน
อย่างอื่นมีไหมน้ำมันได้อยู่แล้วใช่ไหม
ถูกไหมคะ อาจารย์อันนี้ยังไม่สรุปแต่ทวนทวนคำพูดของอาจารย์
อ๋อ โอเค
อ่าทบทวนว่าอาจารย์ขอแบบนี้ใช่ไหมจริงแล้วจะบอกว่ารัฐจะตกผลึกก่อนคือเนื่องจากว่าการทำคอนเทนต์นะต้องพูดย้ำย้ำตัวเองนิดนึงเพราะว่าเอ่อด้วยความเอ๋อคืออาจารย์ต่อราคามาเชื่อไหมรัฐไม่เคย
ได้ อย่า งั้นต้องขอเวลานอกได้ไหมครับ
เออได้ค่ะอาจารย์
ต่อจอปากกากระดาษจดเลยว่าเราเท่าไหร่กัน
ต่อไปต้องมีกระดานเลยใช่ไหมเออเห็นไหมเป็นเป็นอาจารย์ก็ต้องนะทุกวันนี้อาจารย์เออลืมถามไปนอกเรื่องก่อนสงสัยทุกวันนี้เนื่องจากห่างโรงเรียนมานานทุกวันนี้ยังใช้ชอล์กไหม
เออ ต้องมีกระดาษเลยว่า ไม่ใช่ครับ
ยังใช้อยู่ไม่ใช้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้อ๋อ
เทคโนโลยีมีครับอ้าวเด็กๆเปิดโทรศัพท์ข้อมูลมีหนึ่งข้อหามาแล้วตอบไม่ได้แล้วตอบไม่ได้หรือมาทำเรียงความเราสอนได้ทั้ง
อ๋อ
ประวัติศาสตร์ภาษาไทย
อ่าอ่า
แค่นี้ความเข้าใจ วิชาเดียวได้หมดครบทุกอันเลย
อ๋อ อ๋อไม่มีกระดาษไม่มีชอล์กเชิร์กที่เราเขียนไม่มี
ไม่ต้องมีนะครับ
อืม
มีก็มีแค่บางวิชาที่จะต้องใช้ก็อย่างชอล์กหรือจะเป็นไวท์บอร์ดก็จะเป็นคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับพวกวิทยาศาสตร์ต้องเขียนสูตรต้องเขียนตัวเลขอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ห่างจากโรงเรียนนานงั้นเดี๋ยวคุณนายขอบวกลบคูณหารก่อนนะคะฟิล์มตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณแบบไม่มีไม่มีก็น่าจะ
ทางเคมี
ห้าพัน อาจารย์ขอต่อมาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะต้องบอกก่อนว่านะคะราคาที่เราตั้งคันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน กับรถเกรด A นะคะมีการรับประกันหลังการขาย ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลนะคะและอาจารย์ก็บอกว่าเมื่อกี้อาจารย์แอบมาเฉลยกระซิบนิดนึงนะว่าผมไปดูมาเยอะมากใช่ไหมอาจารย์ไป
นิดนึงก็ไม่เยอะมากก็เยอะก็เยอะแต่ไม่เยอะมาก
อืมมีคนมาขายราคาถูกกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เอ่อที่อาจารย์ไม่เอาเพราะอะไรคะ
ใช่ ก็บอกผมต้องเลือกของดีที่สุดในชีวิตไงถ้าจะเลือกของที
อื ม สุดยอดเลยนะคะกลับมาเป็นภาระเราตรงนี้แหละที่อาจารย์ต่อ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
พูดพูดพูดดีต้องลดอีกใช่ปะ
นี่ไงอาจารย์ไหนบอกว่าเป็นฝ่ายปกครองที่ใจดี
<laughs> ใจดีไงนี่ใจดีไงครับ
แต่ไปใจร้ายกับคุณนายรัฐมากเลยอ่ะงั้นอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณนายก็แบบด้วยความที่อาจารย์มาจากปทุมนะคะแล้วก็มาไกลมากราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยคุณนายให้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ฟิล์มฟรีจริงๆอยากเก็บอาจารย์มากเลยอ่ะแต่อยากเก็บค่าฟิล์มอาจารย์จริงๆอยากจะบอกว่าขายรถคันหนึ่งนะเพื่อนๆคุณนายนะกำไรไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาจารย์เนี่ยขอต่อไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็คือขอต่อไป สองหมื่น แล้วก็ขอฟิล์มอีก ห้าพัน บาทโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราพาอาจารย์ไปทำสัญญากันโอเคไหมคะอาจารย์
ไป
ไป
ลุย
ลุยขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ อี พี นี้อาจารย์กุ๊กที่มาจากปทุมนะคะก็มาออกรถอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ Toyota Vios ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะซึ่งแกก็ตามหารถมายาวนานแล้วนะก็มาเจอที่ CarX ของคุณนายนะคะที่รถสภาพสวยแล้วก็ถูกใจนะคะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่จบแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่อาจารย์กุ๊กนะคะก็ดูรถเป็นนะคะแล้วก็มั่นใจในคุณภาพของ CarX แล้วก็การรับการหลังการขายก็จบกันไปด้วยดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคุณนายรัตน์ดันทุกเคสด้วยนะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะจะมีอะไรสนุกๆเป็นคอนเทนต์ดีๆมาให้ติดตามกันไปรอชมกันนะคะ